ค่ะในส่วนของคุณครูนะคะ เมื่อเข้าเว็บไซต์แล้ว ให้เรามาที่ปุ่มของครูนะคะ แล้วก็ใส่รหัสของเราลงไปนะคะ คลิกเลือกโรงเรียนวังโป่งพิทยาคมค่ะ แล้วก็เข้าสู่ระบบของครูนะคะ ค่ะในส่วนนี้พอดี เข้าไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ หนังสือการแจ้งเตือนเขาเขาก็เลยไม่ไม่ขึ้นโชว์ตรงนี้ แต่ว่า อันนี้นะคะเราสามารถคลิกดูได้นะคะ ว่าเรามีหนังสือราชการหรือไม่นะคะ ในส่วนนี้จะมีหนังสือราชการมานะคะ อันนี้เป็นหนังสือราชการโรงเรียนนะคะ อันนี้ภายนอกนะคะ ถ้าหากว่าเราคลิกในส่วนของเลขที่หนังสือนะคะ อันนี้เขาก็จะขึ้นในส่วนของหนังสือที่ยังไม่มีการเกษียณนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราคลิกอ่านตรงนี้นะคะ เขาก็จะขึ้นในส่วนของหนังสือที่ผ่านการเกษียณแล้วนะคะ อันนี้ก็มีการมอบหมายงานเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีเอกสาร ค่ะ เมื่อเราดูแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะจัดเก็บได้นะคะ แล้วก็คลิกจัดเก็บนะคะ เมื่อจัดเก็บเสร็จแล้วเอกสารของเราจะอยู่ที่การจัดเก็บเอกสารแล้วก็หนังสือนะคะ อันนี้ในส่วนนี้เราสามารถเก็บเอกสารของเราได้นะคะ ค่ะ ก็จะถูกเก็บอยู่ในนี้นะคะ ในส่วนของระบบบทบาทของครูนะคะ ก็จะมีข้อมูลนักเรียน แล้วก็มีเกี่ยวกับโครงการต่างๆนะคะ ซึ่งเราเพิ่งลงระบบไปนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ ปรับใช้ในโรงเรียนนะคะ ในส่วนของโครงการก็จะสามารถที่จะแจ้งยอดเงินได้นะคะ ในส่วนของเด็กเราก็จะสามารถที่จะบันทึกพฤติกรรมได้ แล้วก็การมาเรียน รวมถึงการทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะ พวก เอช ดี คิว ต่างๆ แล้วก็งานวิชาการงานวัดผลก็สามารถที่จะส่งตารางสอนให้กับคุณครูได้นะคะ ค่ะ นอกเหนือจากบทบาทหน้าที่ของครูนะคะ เราก็จะมาดูบทบาทงานที่เราได้รับมอบหมายนะคะ อย่างน้องครีมเขาทำงานบุคลากรใช่ไหมคะ แล้วก็เข้าไปดูที่บุคลากรค่ะ แล้วก็ใส่รหัสลงไปนะคะ ใส่ password ค่ะ เลือกโรงเรียนค่ะ ลักษณะการเข้าใช้งานก็จะคล้ายกันหมดนะคะ อันนี้ในอีกบทบาทหนึ่งก็คือบทบาทของ บุคลากรนะคะ ก็จะมี การปฏิบัติงานต่างๆนะคะ อย่างเช่นสรุปการลามาสายนะคะ แล้วก็งานออกหนังสือราชการต่างๆ รวมถึงนะคะ ในส่วนของ ข้อมูลตรงนี้นะคะ เราจะมีเมนูที่สามารถสวิตช์ไปเข้าสู่ระบบครูได้นะคะ อย่างกรณีที่เราทำสองบทบาทใช่ไหม เราก็สามารถคลิกเข้าไปสู่ระบบของครูนะคะ แล้วก็กลับเข้ามาสู่ ระบบครูได้นะคะ เห็นไหมคะ หรือว่าจะเข้าไปงานบุคคลนะคะ ก็เข้าในส่วนนี้ได้นะคะ ค่ะ ลองทดลองใช้กันดูนะคะ ในส่วนของระบบงานต่างๆ ติดขัดปัญหาอะไรก็สอบถามกันได้นะคะ